สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการ Beauty React นะคะ EP แรกเราทำไปกับวง ITZY ใช่ปะเราก็มีแค่เราสองคนก็คือตู่กับเลขาเนยนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีสมาชิกพิเศษก็คือ
ในวันนี้ พี่ออสครับ
วงที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือกูโยนให้มึง
อ๋อ ก็คือ งงแบงค์เลยก็กำลังแบบอ้าวเขาคุยอะไรนะ
วงในวันนี้ก็คือ
aespa
ใช่ ซึ่งวงเนี้ยพิเศษมากตรงที่ว่าเหมือนมาจากโลกอนาคต
อือหือ
คือจะมีความแบบกราฟิกยิ่งใหญ่ มีความใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเทคโนโลยีแล้วก็ตัวละคร
อ่า
AI ปะ
อ่าฮะใช่
เออ feel นั้นเลย ซึ่งเราเชื่อว่าเธอต้องชอบ อย่าง MV แรกของเขาคือ Black Mamba ใช่ปะ
อือหือ
โอ้บอกเลยว่าอันนั้นอะ ถ้าเต้นอะ
ปวดเข่าปวดขา
ปวดเข่ามาก
คุยอะไรกันไม่รู้เรื่องเลย
เอาโอเคเดี๋ยวมาดู MV เพลงนี้กัน อันนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของเขานะก็คือ Next Level ซึ่ง
แล้วเราก็อ้าว
ช้า อ๋อ
โอ้โห มาเวลวะนี่ มาแล้ว
ชอบอ่ะ เออ เออ ท่าเต้น
เพลงคือมีความเป็นแบบ อนาคต
I'm on the next level, yeah. 절대적 룰을 지켜 내 손을 놓지 말아. 결속은 나의 무기. 광야로 걸어가.
คุ้มมาก
เหมือนอยู่ใน
I
กราฟิก
อวกาศ
holy ground.
เออ อวกาศจริง
위협에 맞서서 check it out, check it out, check it out.
วางแผนครอง โลกเหรอ
เพลงอินเตอร์มากเลย
상상도 못한 blackout. 유혹은 깊고 진해. Too hot, too hot.
หลิงหลิงสวยเนาะ
못 잡은 손을 놓 쳐 난 절대 포기 못해.
ผมแดงดีมากเลยอะ
makeup ปังหนึ่ง
I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어 next level. 널 결국엔 내가 부 셔 next
ติดหู
ว้า
level.
The Matrix
โอ้
Cosmo 애 탈 때 까지 next
แต่นี้คือแบบ มีมุมมองเยอะมากไงเกาหลีอะ
level.
ใช่
Check it out, check it out, check it
แบบ
หลายมุมกล้อง
out.
มาก
La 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 la
โอ้โหกราฟิกคือแบบ
la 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 la
ที่สุด
ข้างหลังนี้ยังไงครับ
la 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 la
เวอร์มาก
ไม่อันนั้นน่าจะเป็น prop จริง
la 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 la.
ของจริงใช่ไหม
I see the new
เออ prop จริงดูดิ
info.
จริงเหรอ
적대적인 고난과 슬 픔
บฮูอีหยังเลยตอนนี้
널 더 파변 진화시켜. That's my naevis,
ว้า
แต่แตกต่างจากเพลงแรกโอ๊ยงู
อ่า
อุ้ย
เวอร์
พญานาค
งูมันเลยเข้ามา
감정 들을 배운 다 음
จำเชื่อเรื่องพญานาคบอ
พญานาคพี่ออสบอก
While I make it out. Watch me while I work it out. Watch me while I make it out.
เพลงอินเตอร์มากเลยอะ
Watch me while I work it out.
คือถ้าฟังผ่านๆก็คือไม่รู้ว่าเป็นเพลงเกาหลี
Work it, work it, work it out.
แล้วต่างกับเพลงแรกมากนะแบบไม่ค่อยมีกลิ่นอายของเพลงแรก
ไฟลุก
สวยงาม สีฟ้ากับสีแดงของไฟนี่แม่งตัดกันดีมาก
มุมกล้องอันหนึ่งเมื่อกี้ มา ว้าว
อ๋อ ยังไง
เขาคือใครล่ะ
สวยอ่ะ
ก็คือสมาชิกอีกคนหนึ่งปะ
พอ beat drop แล้วเปลี่ยนทิศ
แต่เพลง มีความเหวี่ยงเหมือนกันนะ
อ่า
เออ
가시로 널 파괴하고 말 거야. We want it.
คือชอบ
โห
AI ของเขามากโคตรปัง
คือทุกคนจะมีอวตารของตัวเองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
แต่เขาบอกว่าเหมือนเป็นอีกสมาชิกอีกสี่คน
อ๋อเป็นโลกคู่ขนานอย่างเงี้ยปะ
เห็นปะเห็นปะ
เออ
เออเป็นโลกคู่ขนาน feel นั้น
목소리도 잃고 비 난받고 사람들과 멀어지는
เก๋ปะ
อ่า
착각 속에
นี่คาริน่าคือแบบ
ปัง
불러봐. aespa의 next level 포스를 열어봐. 이건 real world 깨어났어.
งูใหญ่มาก
พี่ออดไม่น่าพูดเรื่องพญานาค
ตอนนี้มองงูเป็นพญานาคหมดละ
ดวงตาของใครครับผม
เป็นบีทเป็นบีท
เพลงแบบเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามาก
เพลงพอ beat drop แล้วเขาแบบเปลี่ยนพลิกเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งเลย
난 궁금해 미치겠어. 이 다음에 펼칠 story.
โอ้ยตาเหลืองว่ะ
I'm on the next level. 저 너머 의
ถ้าเต้น
แต่ชอบท่อนฮุกนะ
next
level อ่ะเห็นปะมันแบบมันร้องได้เลยอ่ะ
Next level.
อ่ะ
코스모에 닿을 때까지
จีเซลปังเนาะ
level. Check it out, check it out, check it out. I'm on the next
level อ่ะ
강해져 자유롭게 next
level นะเออเนี่ยมันติดหูดีนะ
Next level. 야수 같은 나를 느껴 next
เพลงมีความแบบ
Check it out, check it out,
เหมือน 90 นิดนึงอะ มาอันนี้แบบพูดความรู้สึกแรกก่อนที่เราจะไปดูแบบเจาะลึกเมคอัพ
เอ้า
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าต่างจากเพลงแรกมาก ส่วนตัวนี่ชอบท่อนฮุกนะ
เออมันติดหู
ท่อนฮุกติดหูมาก เพลงนี้มันมีกลิ่นอายของแบบยุค 90 นิดนึงปะมีความยุคแบบว่า
อืมเบา
อิเล็กทริกอิเล็กทริกนิดนึง
อิเล็กทริกประมาณนั้นท่าเต้นอะไม่ได้แบบแรงเท่าเพลงแรก ด้วยความที่เพลงแรกมาแบบวงอะ
ๆใช่
<laughs> เข้าใจปะพอเพลงนี้มันก็เลยมีความแบบว่าไม่ฟาดแต่ว่าก็มีความแบบเก๋ๆแบบ
ใช่คือถ้าเป็นแบบว่าน้อยแต่มาก
มาดูอีกรอบดีกว่า ดู makeup เจาะ
อ่ะ
makeup กันเถอะค่ะทุกคน
อันนี้เป็นแบบรถลอย
เวอร์เนาะคือแบบ
อ่ะ เป็นแบบเมือง
ๆมาแล้ว
กราฟิกเวอร์มากอะ
เลยอะ
บอกให้หยุดแล้วแจ้ง
เออ ชอบท่อนแรกจังเลยอะ
นี่ติงีเก็บรายละเอียดดีนะ
น่ อ่ะหยุดนี่ อันแรกเลยก็คือคาริน่านะคะ ตาเหลือง เพราะว่าเสื้อเหลืองไง เขาก็เลยทำให้สีตา
อ่าอ่า ลิงก์กับตัววงแหวนข้างหลังด้วย
ใช่ คืออันเนี้ยรูปแบบของฉากเนี้ยก็จะเป็นโทนแบบว่าขาวดำเหลือง
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ ซึ่งเนี่ยสี contact กับสีตาก็คือเข้ากันก็คือเป็นสีเหลือง
เป็นโทนร้อนด้วย ใช่
แล้วก็ปากก็คือ drop ด้วยเป็นสีชมพูนิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งไม่มีอะไรมากนะ คือแต่งหน้าเบาๆ แต่แค่ฟาดตาสีเหลืองลงไป
อืม
แล้วก็ทำให้ทุกอย่างดูมีอะไรมากขึ้น อันนี้เหมาะกับคนที่อยากแต่งหน้าแฟนซีแต่ว่า
ใช่
คัดเบ้าไม่เป็น ให้ฟาดสีเหลืองไปเลย
อ่า
ซึ่งสีเหลืองอ่ะ เราจะทายังไงก็ได้ทาละเลงเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจก็ดูสวย
มีเรื่องขนตาเขาจับช่อแบบที่ตอนนี้
เกาหลีฮีทก็คือช่อต้องเป็นเส้น
เกาหลีกำลังฮิต
ซึ่งคาริน่าเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีกระแสตั้งแต่วงออกมาว่าแบบเคยเป็นแบบนู่นแบบนี่ใช่ป่ะเออแล้วคือเบ้าเขาแบบน่าเล็กมาก
อืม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  นาเล็ก
แต่เขาก็เหมาะนะเป็นดูแบบเป็นตัวการ์ตูนจริงอ่ะเออ
เออใช่
ไปต่อ ผมนิ่งๆคือแบบว่าดึงสายตามาก
เออ อันนี้คือ จีเซลนะคอนแทคเลนส์ดีมาก
เออคอนแทคเลนส์สวยจังอะ
คอนแทคเลนส์เป็นสีแบบอมเขียวๆอะไรเงี้ยซึ่ง จีเซลอะแต่งหน้าไม่ได้ฟาดมากนะแต่ว่าอายไลเนอร์คือแรง
วิง
แบบว่าไม่ต้องแต่งตาสีจัดมากแต่ว่าอายไลเนอร์คือวิงแล้วก็ใต้ตาเห็นป่าวว่าเขามีการลง
อืม
glitter สีแบบขาวซึ่งปกติเขาจะไม่ลงขาวขนาดนี้
เงินเออ ใช่ใช่
แต่ด้วยความที่อันเนี้ยมันมีความอวกาศเขาก็เลยลงที่แบบเป็นสีขาวที่เป็นเงิน
อืม
ความสีเงินน่ะมันทำให้ดูมีความเป็นอวกาศมากขึ้น
ชอบความแบบตู้เฟรมเนี้ยสีมันแบบว่าเล็บเข้ากับตัวลูกโลก
ใช่
เออแล้วก็แบบดวงตามันแบบ
มันเด่นออกมา
มันเออแล้วมันก็แบบลิงก์กับสีฟ้าแบบเออ ดีว่ะ
เขาคิดเยอะเนาะ MV เกาหลีอะ
เขาคิดเยอะเนาะจริงคือ MV เกาหลีคิดเยอะแล้วก็บางทีอะเราคิดว่ามันไม่มีอะไรอะแต่มันมีเรื่องราวที่อยู่ในนั้นแบบเยอะมาก
อืม
โอ้ วินเทอร์ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะจีเซลกับวินเทอร์แต่งตาคล้ายๆกันเลยก็คือวิงหางตานะคะแต่จริงๆลุคเนี้ยไม่ได้แบบแตกต่างจากลุคเกาหลีปกติเท่าไหร่
อืม
ด้วยความที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเยอะแล้วอะเสื้อทั้งฉากตุ้มหูอีกเขาก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเน้น makeup ให้เบาลงแต่ว่าอายไลเนอร์ก็ยังวิงแรงอยู่เหมือนกัน
อืมแล้วเขาเก็บรายละเอียดดีมากคือขนาดเล็บยังเป็นสียังมีจุดสีฟ้าอะ
คือทำให้ทุกอย่างมันแบบเข้ากันอะตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนต้องหน้าเล็บพังแล้ว
เออเออ ใช่
เพราะว่าโดนแปะเล็บในทุกๆซีนหน้าเล็บคือไม่เหลือ
อืม ต่อเลย
ชอบลุคนี้มาก
Too hot, too hot.
โอ้ยแต่ว่าตัดผมสั้นแล้วน่ารักมากอะหนิงหนิงเป็นคนที่เราชอบหน้าเขามากคือเป็นคนที่หน้าคมมากแบบตาโตอะไรเงี้ยตาแบบตาเป็นอย่างเงี้ย ตาสวรรค์สร้าง
อ่าใช่
แล้วเราแต่งตาอะไรเงี้ยมันก็จะสวยมากๆอย่างที่เคยบอกก็คือบางคนถ้าได้ทำผมสีแดงแล้วทุกอย่างจะต้องแดง
อืม
เพราะว่ามันจะได้เข้ากันเนี่ยเล็บสีแดงปากสีแดงตาก็คือสีแดงซึ่งแต่งตาเหมือนกับเป็นโทนที่ไอดอลเกาหลีชอบแต่งกันกับคอนแทคเลนส์สีฟ้าจะบอกว่าเวลาทาตาสีแดงเราใช้คอนแทคเลนส์ที่มันเป็นสีฟ้า มันเป็นสีที่แบบ ตัดกันแล้วอ่ะสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นป่าว่าทุกอย่างมันเป็นสีฟ้าแล้วพอองค์ประกอบตรงกลางเป็นสีแดงอ่ะ
มันดูโดดเนาะสีมันดูโดดขึ้นมา
มันดึง
มันแบบมัน
เป็นจุดนำสายตา
ใช่มันจุดนำสายตาได้ดีมาก
เออ สวยมาก
อ่ะคิดว่าไงคะกับซีนนี้
โอ้เหมือนเล่นเกมเลยอันเนี้ยจริงๆ
ใช่ปะ
เหมือนหนังเรื่องหนึ่งอ่ะ
เหมือนอยู่ในแบบเข้าไปโลกของเกมอ่ะ
อ่าใช่
เออ
ดีอ่ะ
มันสานฝันเหมือนกันเนาะ
อันนี้คือจริงๆก็คือซีนเมื่อกี้แหละก็คือแต่งตาคล้ายๆกับซีนเมื่อกี้แต่ว่าลดความแดงลงมาแต่ก็ยังมีความแอบแดงอยู่ด้วยความที่ผมสีแดง
อืม
I'm on the next level.
Level
저 너머의 문 을 열어 next level.
ยังไงวะ
널
ถ้าพวกเราทำนางรำหรือเปล่าตั้งวง <laughs> ขอโทษนะทุกคนมาอีกแล้วแกงนางรำอ่ะไป
ว่า
결 국엔 내가 부셔 next.
ต่อ ว้
โอ้โห
โอ๊ย
า เออ
เมื่อกี้
ดูใหม่ไหม
โอ้ย makeup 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 สวยคาริน่าอย่างที่เราบอกว่าทุกอย่างเป็นสีฟ้าแล้วพอตรงกลางมันเป็นสีโทนร้อนคือสีโทนร้อนกับสีโทนเย็นอะมันตัดกันได้ดีคือรอบๆมันเป็นสีฟ้าใช่ปะแล้วคือการที่เราจะใช้สีโทนร้อนอะมาในแบบเปอร์เซ็นต์เล็กๆของทั้งรูปอะมันทำให้ทุกอย่างมันดูละมุนขึ้นถ้าสมมติว่าอันเนี้ยทั้งหมดเป็นสีฟ้าหมดเลยอะมันจะกลืนไม่มีอะไรเด่นแต่ว่าพอมันมีสีโทนร้อนขึ้นมาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ขององค์ประกอบภาพอะมันทำให้ภาพดูมีอะไรมากขึ้นแล้วยิ่งมาอยู่ตรงกลางอะมันทำให้หน้าเขาเด่น
มันก็จะเออ อืม
ก็คือสีตาสีชมพูกับสีปาก
ใช่
ซึ่งก็ยังไม่ได้เป็นสีโทนร้อนที่เหมือนกับหนิงๆที่เป็นสีแดงเลยอันนี้ยังมีความเป็นละมุนแล้วก็ยังเข้ากันอยู่ซึ่งจริงเขาเลือกสีถูกนะเพราะว่ามันเป็นสีชมพูเหลือบไปทางม่วง
อืม
ใช่ใช่
ซึ่งม่วงอ่ะเป็นสีที่อยู่ตรงกลางของสีโทนร้อนกับสีโทนเย็นมันก็เลยแบบละมุนไปด้วยกัน
อืม
널 더 poppin' 진화시켜. That's my
โอ้ทุกคนคาริน่าลุคนี้คือจึ้งมาก จริงๆวงเนี้ยเป็นวงที่ไม่ค่อยเน้นสีตาแบบเวอร์แบบ คัดเบ้าอะไรมากมายแต่เน้นสีเดียวแล้วแบบจบปังก็คือฟาด
เออ
glitter สีเงินลงไปที่กลางตาค่ะมีความอวกาศสุดๆทรงผมเก๋เนาะ
อืม ทรงเก๋จริง
แล้วคือตุ้มหูกับสร้อยอ่ะจะพันกันอยู่แล้ว
<laughs> เขาแต่งตาสีนี้ออกมาได้สวยได้ไงวะ คือมันเอาจริงว่าสีเงินที่มันเป็น
ใช่ปะ
glitter แบบเนี้ยมันแอบ
มันรอดยาก
เออ
มันทำให้ตาเราอะดูโล้น
ใช่ มันดูแบบ
มันทำให้ตาเราจืดเว้ย
อืม
เออเขา
เพราะว่ามันเป็นสีขาว
มันแต่งยากเอาจริงๆ
ใต้ตาของเขาอะพอมันทำเป็นสีชมพูหรือว่าออกอมส้มๆนิดนึงมาเลยทำให้สีเงินข้างบนอะไม่ได้ทำให้หน้าเราจืดจนเกินไปใช่มันเลยทำให้หน้าเราดูมีมิติมากขึ้นถ้าสมมติว่าข้างล่างเป็นสีเงินอีก
ส้ม โบงเออ อืม อา
ก็จะดูเป็น่อวกาศสุดๆไปเลย อันนี้คือวินเทอร์จะบอกว่าวินเทอร์เป็นคนที่แบบอย่างที่บอกว่าเหมือนปุยเมฆลุคนี้ก็คือเป็นลุคที่คนเกาหลีส่วนใหญ่ชอบแต่งก็คือเป็นลุคที่มีความแบบละมุนสีคิ้วอ่อนๆสีปากเป็นชมพูแบบ ombre พร้อมกับสีตาที่เป็นโทนชมพูแล้วก็มี glitter สีทองอยู่ตรงกลางที่ทำให้ละมุนมากขึ้นแล้วก็อายไลเนอร์ก็คือไม่ได้แบบเข้มจนเกินไปยังมีความฟุ้งของอายไลเนอร์อยู่อะไรเงี้ย
สวยจัง
สวยเนาะ
ลืมกล้องเมื่อกี้ นี่คือลุคใหม่นะ
ทำไมเขาถึงทำผมสั้นได้เนียนไงวะเขาไม่ได้ตัดนะยี่ผมยาวไง
คือคนเดียวกันเหรอ
เออ
คือคนเดียวกับเมื่อกี้เหรอ
คนเดียวกันแต่ makeup เปลี่ยน
แล้วก็ทรงผมเปลี่ยน
ทรงผมเปลี่ยนก็เลยทำให้ทุกอย่างดูเปลี่ยนไปเลย
เออนึกว่าคนละคน
แต่ว่าลุคนี้ดูแบบว่าแต่งตาเข้มขึ้นนะเพราะว่าใต้ตาล่างดูเป็นสีส้มทองแบบชัดเจนมากๆแล้วก็สีข้างบนนะเป็นสีอมชมพูปากก็คือเป็นสีชมพูเลยซึ่งการแต่งตาแบบนี้จับคู่สีสวย
อืม อืมใช่ใช่
ส้มกับชมพูเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะมันสวย
อืม
놓지 않을게.
เอา beat drop ไปแล้ว
โอ้ยอยู่เดี๋ยวบ้าอันเนี้ยสวยมากแล้วกูเห็น spoil อีกแล้ว
ไม่อีกแล้ว
กูเห็น spoil ในทวิตเตอร์ว่าอันนี้จริงๆแล้วอาจจะเป็นสมาชิกคนใหม่ของวงหรือเปล่า
คน
เออ
มีคนแอบ cap มาว่าเป็นแบบ trainee ในค่ายที่หน้า
คนหนึ่งแบบนี้
คล้ายๆแบบนี้เลยก็เลยมีคนสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าจะเปิดสมาชิกใหม่นะ
อ๋อนี่คือหมายความว่าจะมีอีกคนหนึ่งเข้า
กูท้อเลย
อ่า
มาเขาก็เลยแบบใส่ AI เข้ามาตัวหนึ่งก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ นี่ว่าคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าอยู่ดีจะโผล่มาได้ยังไง
อืม ใช่
get ไหม
절대로
โอ้ ฟาด
อันนี้ เอออันนี้มีความ glitter หัวตา
ใช่จริงๆแต่งเหมือนเดิมเลยก็คือตาสีแดงปากสีชมพูแต่ว่าเขาเพิ่ม glitter หัวตาลงไปนะคะทุกคนอันนี้เหมือนมาแบบมาจากอวกาศแล้วอยู่บนโลกแล้วปะ
อืม
อืม
เออ
ยังไง
เออ
อ่ะไปต่อ
뒤돌아보지 마라. 광야에 걱 정 내지 마.
อุ้ย ทำข้างหลัง
약속이
อ่ะ
โอ้ เลิศ
เออเขากระตุกแล้วก็แบบเปลี่ยนภพ
มันก็เป็นสัตว์ตายตัวมึง
เออครับเลย
เปลี่ยนภพเลยเหรอ เปลี่ยนภพเลยเหรอ
ตื้อดื้อดื้อ
ก็ตอนแรกเป็นคนไงแล้วก็แบบ
เปลี่ยนภพว่า
ไป
อ่า
สั้น
เป็นคนอีกโลกอีกโลกหนึ่งโลกคู่
อ่ะ
โลกคู่ขนานหน่อยเปลี่ยน
ขนาน
นิยามว่าเปลี่ยนภพแหละดีกว่าดูเหมาะดีดูเหมาะกับช่องดี
ภพ กูนึกว่า
เปลี่ยนภพ
수 없게 돼.
สวยจัง
โอ้ยลุคนี้สวยมาก
불어내지 가시로 널 파괴하고 말 거야.
อืมเปลี่ยนภพ
อ่าเปลี่ยนภพ
Show me the way.
เปลี่ยนผมเปลี่ยนพูดอะไรต่อเปลี่ยนภพ
결국 난 문을 열어. 그 빛은 내게 fire. Too hot, too hot.
แป๊บหนึ่งเออกำลังจะบอกว่าชอบท่อนนี้เพราะมันเหมือนเป็นการเรียกพวก
แบบ
วู้มาเร็ววู้มาเร็วเฮ้ยพวกเนี่ยเสร็จเขาน่าจะมีประมาณเท่านี้แหละน่าจะเราน่าจะครบแล้ว
ใช่
문을 열어
Next level
널 결국엔 내가 부셔
สวยผมสั้นก็สวย
next level
코스모에 닿을 때까지 next level.
โอ้สวยมาก
Check it out, check it out, check it out. I'm on the next level. 더 강해져 자유롭게 next level. 난 광야의 내가 아냐.
Next level
야수 같은 나를 느껴 next level.
สวยอยู่อ่ะ
Check it out, check it out, check it out.
ชอบท่า เขี่ยตีนมากเลยอะ
ฮ่า
เลิศ
บาย
ประมาณนี้นะคะทุกคนหลักๆเราว่า
อืม
MV นี้ไม่ได้แบบไม่ได้แต่งตาแบบว่าโอ้ยสีแดงสีม่วงสีเขียวอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าวงนี้เขาเน้นองค์ประกอบทุกอย่างแล้วเราเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ทำให้
อืม
makeup มันเยอะเด่นจนเกินไปเพราะว่าไม่งั้นมันจะอัดแน่นเกินไปไหน review ซิ
แล้ว
ก็เป็น MV ที่จัดว่าครบองค์ประกอบเลย เรื่องแสงเรื่องแบบว่า
อย่ามองกูสูง
AI กราฟิกต่างๆ คือแบบสวยมาก อย่างว่าก็คือทั้งตัวละครทั้ง AI แล้วก็ member
อือหือ
มันก็ออกมาได้แบบจัดวางได้กำลังดีเลย ไม่แบบแย่งซีนกัน
ใช่ใช่ชอบตรงที่ว่า
ไม่แย่งซีนกันเลย
AI กับตัวสมาชิกไม่ได้แย่งซีนกันอะมีความโผล่มาแบบให้เราตื่นเต้น
อืม
เออให้แบบ
ไม่แปลกไม่แต่เด็ดสุดคือ
เป็นแบบ
new member อะแบบ
อยู่ดีก็เอามา
คือสวยแบบน่ารักแล้วแบบผมสั้น
สรุปหลังจากนี้บ่ทำเด้อ
สรุปเขาบอกว่าไม่มีนี่ไม่ว่าอะไรไม่มี
เอาเข้ามาเฉยหมายถึงว่าทำเฉย
งง ก็อ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันว่าวงหน้าจะเป็นใครนะคะก็ฝากไว้ด้วยกับรายการ Beauty React ขอบคุณคลิปที่แล้วที่แบบกระแสตอบรับดีเนาะ
ใช่คนให้ความสนใจ
ใครที่มีอะไรแนะนำลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะแล้วเป็นReact มือใหม่นะคะ
ถ้าเกิดพวกเราแบบพูดอะไรผิดไปหรือว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้มันจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะจริงๆแล้วมันคือแบบอย่างนี้ก็คือคอมเมนต์บอกพวกเราได้
ใช่เรามาพูดคุยกันนะทุกคนใครชอบไม่ชอบยังไงเรามาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้โหและสวัสดีค่ะ
ทุกคน
Level, 야수 같은 나를 느껴 next level.